พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2ร่วมสมโภชพระธาตุท่าอุเทนอย่างยิ่งใหญ่นักเสี่ยงโชคแห่ส่องเลขมงคลข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2พร้อมด้วยภริยาผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพังพันธ์ พาดกลางประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีสมโภชพระธาตุท่าอุเทนที่วัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโดยมีนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งใครบุตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วงผบ.มทบ. 210นายชินวัฒน์ทองปรีชาในอำเภอท่าอุเทนพร้อมนายทหารและประชาชนกว่า500คนร่วมพิธีพลโทบุญสินและภริยาเข้ากราบนมัสการพระครูบริหารบรมธาตุเจ้าอาวาสวัดพระธาตุท่าอุเทนจากนั้นนางรำกว่า200ชีวิตจากค่ายพระยอดเมืองขวางและ9ตำบลร่วมฟ้อนรำต้อนรับเมื่อพระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแม่ทัพภาคที่ 2และภริยาได้ปิดแผ่นทองคำพระธาตุท่าอุเทนจำลองหรือพระธาตุฝุ่นก่อนแห่เครื่องสักการะและผ้าห่มพระธาตุยาว53เมตรรอบองค์พระธาตุ3รอบหลังจากเสร็จสิ้นพิธีดังกล่าวประชาชนได้ร่วมถ่ายภาพกับแม่ทัพภาคที่ 2ซึ่งให้ความเป็นกันเองพร้อมกล่าวอธิษฐานขอให้บ้านเมืองสงบสุขประชาชนมีความสุขทั้งนี้มีรายงานว่าพลโทบุญสินเดินทางจากบ้านพักในค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาด้วยเฮลิคอปเตอร์รุ่นลีโอนาร์โด139หมายเลข41522ลงจอดที่สนามกีฬาโรงเรียนอุเทนพัฒนาก่อนจะนั่งรถประจำตำแหน่งของผบ.มทบ. 210ทะเบียนตาโล5060มาลงที่หน้าวัดพระธาตุท่าอุเทนเพื่อประกอบพิธีดังกล่าวซึ่งเป็นรถคันเดียวกันกับที่ไปถวายพระพุทธรูปปางสะดุ้งมันที่วัดสว่างสุวรรณรามทำให้นักเสี่ยงโชคแห่ซื้อเลขเฮลิคอปเตอร์139และ41522รวมไปถึงเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่งของแม่ทัพภาคที่ 2ซึ่งได้แก่5060เพื่อเป็นแนวทางเลขเด็ดในงวดนี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ